ครับนี่คืออาหารเช้าที่ Honey Hotel ที่ Meiktila ครับ This is breakfast at Meiktila Hotel Honey Hotel Tea and banana ใช่เลยพี่เหมือนน้ำเปล่าเลยนะ อ๋อ ใส่นั้นต้องใส่นี้ไปก่อนดิ
อืมใช่
ก็เทเข้าไป นี่ครับ ผมพักอยู่ด้านบนนู่น $30 per night. It's quite expensive, but only have only two hotel in Meiktila. And Honey Hotel had very good view, close to the lake. Meiktila, Myanmar. Thanks for watching. As I said, only tea and banana. No, they have omelette at Honey Hotel. ก็มีไข่เจียวด้วยครับ
จะเห็นในนี้ป่ะ สีเขียว
เดี๋ยวไปถ่ายอะไรในเมืองไม่รู้
ตลาด
ตลาดใช่ ตลาดในเมือง
นั่นคือคอนเซ็ปต์เขาอยู่แล้ว
Oops, sorry. ก็ไม่ค่อยสบายครับ I am get a little bit cold, cough and sore throat, and my voice is not good. Need something hot. So I love hot tea. This is breakfast in Myanmar, Meiktila Honey Hotel. เอาพี่แล้วนั้นผมเขาไม่มีแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่น่ามีนะ
เหรอเขาให้กินกับอะไรอ่ะ พี่กินกับอะไรอ่ะ
กินแต่ครีมมั้งเนี่ย แต่ผมไม่รู้นะกินกระเป๋า
เหรอ
มีนะไม่มี
เหรอ
กินง่าย
อร่อย Put more butter. Jam.
Oh, here, toast.
ของคุณหยิบมากินแล้วครับ
I already put the butter and jam already, so you need to cut to the bread like this. Put like this. Stick it together. Myanmar style. Lovely. I can smell butter and oil of omelette.
ตาแดง
เจ้าหงด้านไหนเพื่อน
สองข้างเลย
จริงอ่ะ
ร้อนไหม กินกล้วยหน่อยวิตามินซี
Thanks for watching. The last thing I wanna try for my breakfast is banana.
ลูกใหญ่หน่อย
Very big Myanmar banana.
เป็นไง เป็นกล้วยหางมุกไหม หรือกล้วยน้ำว้า
ฝาดฝาด ไม่ค่อยหวาน แสดงว่าไม่ใช่กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยป่า
กล้วยหางมุกไหม
มันแนวนั้น
เจียวไปปิ้งอ่ะ
ใช่
กล้วยหางมุก
It's not quite sweet.
ไม่หวานเลยเหรอ
ไม่หวานเท่าไหร่ Myanmar style, very good, very big. I have to eat it because I need vitamin C. In Thailand, in my hometown, Khon Kaen, Thailand, banana much more sweet.
สรุปแล้วไม่ work ไม่ผ่านนะ
พานก็เหมือนกล้วยอะมันไม่ค่อยหวาน
อืม
มันเป็นกล้วยที่พี่บอก ลูกใหญ่เฉยๆ
อืม
แต่ข้างในมัน
ผลไม้ที่นี่มันสู้เมืองไทยไม่ได้หรอกเมืองไทยผลไม้มัน รสชาติเข้มข้น
ใช่
ผมดูต่างประเทศเนาะทั้งจีนทั้งอะไรช่าง แต่ เมืองไทยในผลไม้เนี่ยสุดยอดแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางเมืองไทยนะครับ ข้างๆบ้านมีตลาดผลไม้ อะไรก็ช่างครับ รีบไปซื้อไว้เลยครับ ภูมิใจไว้เถอะว่ามีของดี อยู่ใกล้ๆตัว ต่างชาติมานี่เขามาซื้อกล้วยซื้อแตงโมบ้านเรานี่เขานึกว่าให้ฟรีนะครับ ถูกมาก อยู่ที่อเมริกาผมเคยไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แก้วมังกร ลูกละ100นะครับ ต่ำๆ เพราะว่าเขาปลูกเองไม่ได้ หรือพวก พริกเงี้ย ปลูกอยู่หลังบ้านเราเนี่ย เด็ดเล่นเด็ดหัวเนี่ยนะพี่ แพงมาก
อเมริกากินทุเรียนไหม
ไม่ค่อยเห็น
อ่ะมันต่างคนเอเชียนะที่สั่งทุเรียนไทยไปกินญี่ปุ่นไต้หวันจีนนะ
Thanks for watching.